สวัสดีผมกินเที่ยวหาเหบาย joe channel ผมทักทายพอๆกับโจเมอร์นี่เก้าโมงเช้า ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดเลยครับผม และด้านหลังในโจนี้ก็คือเป็นร้านตำเลยครับผมนะผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมากอ่ะลอง search หาดูใน Google ดูครับร้านตำเลยอยู่ที่จังหวัดเลยแน่นอนครับผมเดี๋ยวกสิไปหาในข้อมูลใน Google เอาเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้ครับมาถึงร้านตำเลยนี่ต้องมีเมนูแซ่บๆหลากหลายแน่นอน ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วกันมาติดตามกันโจเลยครับว่าข้างในจะมีเมนูอะไรบ้างไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
โจมีช่อง TikTok เลยเด้ Instagram แล้วก็ เฟซบุ๊ค ส่วนตัวครับผม เข้ามารับชม YouTube แล้วฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมทุกๆคน
สำหรับเมนูของเราก็เสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมือนี้โจกับมาสั่งทั้งหมดสี่เมนูเลยครับนี่เมนูแรกก็จะเป็นตำทะเลรวมส่วนเมนูที่สองก็ตำหอยโข่งครับผมแล้วก็จะมีนี่ครับขนมจีนน้ำแจ่วครับผมนี่ก็คือเจ้าของร้านแนะนำมาพร้อม แล้วก็อีกหนึ่งเมนูจะเป็นตำซั่วซั่วลาวครับผมเป็นน้ำปลาร้านะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแซ่บกับนี่ครับ ตำทะเลรวม โหใส่สอมบปันไดว่าต้องใช้มือนะแบบนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นกุ้งสดนะครับผมนี่จะมาละเลงกับน้ำยำของเราก่อนเลยนี่น้ำยำนัวๆนะครับโอ้นัวมากดูเลยล่ะอือหือแซ่บน้ำกัน น้ำยำเขาได้นะแบบออกนัวๆมีกลิ่นปลาร้าหน่อยๆ เดี๋ยวเรามาซดดู อืมนัวมาก เลยขอเบิ้ลขอเบิ้ลขอเบิ้ลแซ่บแซ่บคุกๆเลยครับนี่โอ้นี่ตัวใหญ่มากกุ้งขาวแบบไซส์ใหญ่สุดๆมาเข้าปากมาก อืม มาดูปูดูปูนี่เลย ปูม้าเนื้อเน้นๆจิ้มเข้าไปกับน้ำยำครับผม มาแซ่บมานวลกันครับผมนี่อืม อืม อืมผมอยากลุยเฮเละเลยนะทีนี้ เนี่ยเนี่ย ชิ้นปูของเราโอ้โหเนื้อแบบ ขาวมากอ่ะเราตำเข้าไปเลย เนี่ยเนี่ยคลุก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 ครับผมน้ำยำจะได้แบบเข้าถึงเนื้อ เมนูเราจะได้อร่อยอร่อยครับเนี่ย โดดจุด อืม หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ สดสด คนบ่ได้ต้องสดน้ำซุป <laughs> ไม่ใช่น้ำซุปต้องสดน้ำยำครับ นี่ เขาจะเน้นแบบเน้นแบบอาหารทะเลมากๆนะเส้นส้มตำใส่นิดเดียวเองนี่ เดี๋ยวมาลองเส้นส้มตำลองว่ารสชาติของเส้นส้มตำเขาจะกรอบอร่อยหรือเปล่า อืม เส้นสุ เส้นมะฮุ่งอะกรอบมากเลย เน้นซะหน่อยเน้นซะหน่อย ดูที่เมนูแรกกับท่านนี่ไปใส่อยู่แบบ อร่อยมากอ่ะ โคตรนัวอร่อยลงตัวมากๆนะ อืม สำหรับเมนูต่อไปครับผมตำหอยโข่งครับผมนี่ปกติโจเป็นคนมากินหอยโข่งอยู่แล้ว ครับหอยโข่งของเราครับน้ำยำแบบสีแบบเข้มข้นมาก สีของน้ำยำได้การเลยนะ นี่ บางตัวหอยโข่งตัวบางใหญ่วะอันนี้เป็นเมนูตามฤดูกาลนะครับบริมีประจำเลยครับทางร้านเขาจะมีบอกทางเพจนะมาน้ำยำเยอะๆดูจวบจวบ อือหือ ได้การได้การเดี๋ยวจิ้มหอยโข่งออกมาดู นี่คลุกกับน้ำยำแซ่บๆนัวๆกินทั้งตัวไปเลยนะจ๊ะ ว้าว ไปฟาดทั้งตัวไปเลยครับ กินแบบธรรมชาติมากเลยวะ สดน้ำยำหน่อย อืม โอ้นัวนัวนัว ลุยเลยได้ทีหนึ่ง อืม อืม โอ้อันนี้ออกเจ้าหัววะ เอาด่างมันออกมาด้วยด่างมันด่างมัน เอ๊บด่างออกมาออกมา เจอทั้งตัวเลย หมับเข้าให้อร่อยอร่อยแซ่บๆกันครับ อืม จับเลยป่ะ คือเป็นเมนูเราชอบอยู่แล้วไง อืม อืม โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวตัวหัว นี่ก็จะเป็นเมนูขนมจีนน้ำแจ่วนะครับนี่ เดี๋ยวเราลองคลุกๆใส่ขนมจีนให้เขาก็น้ำแจ่วก่อน เพราะไอ้โจสั่งมาพักหนึ่งแล้วครับเสร็จมันจะอืดจังหน่อยนึง นั่นแหละ โอ้เส้นหมกยางยาวเลยว่ะ เลย สีอาจจะออกขาวๆนิ่มๆครับผมเพราะเส้นขนมจีนมันจะนิ่มมากเลย อืม นี่สังเกตเส้นนะครับเส้นสีออกเหนียวนุ่มยาวมากเลยเพราะว่าเขาเป็นเส้นขนมจีนแบบบีบสดๆครับผมนี่ เขาแบบเต็มๆคำไปเลย อืม ครับอีกหนึ่ง signature ของร้านครับผม ตำซั่วข้าวปุ้นขนมจีนสดเหมือนกันครับผมเนี่ยเป็นเส้นขนมจีนสดด้วยกันเป็นกับบีบสดๆด้วยกันครับผมเส้นออกแต่เส้นเล็กด้วยกันนั่นแหละมาเดี๋ยวมาลองชิมบางทีในห้อง เส้นบดเงาเลยวะ เดี๋ยวลองชิมกันเลยครับ อืม น้ำนัวๆครับผม อืม ถ้าออก หวานน้ำนิดนึงนะแต่หอมปลาร้า คือน้ำยำน้ำตำซั่วเขาจะออกแบบหอมๆปลาร้าหน่อยมาอีกคำหนึ่งแล้วกันครับเน้นๆเลยเนี่ย อืม มาผมอีกหนึ่งคำเพราะว่าไอ้ตัวมือเนี่ยซิมทั้งหมดสี่เมนูครับ อืม เยี่ยมโอเคครับผมสำหรับไอโจมือนี่มาร้านตำเลยกะมีเมนูแซ่บๆหลากหลายครับผมจากที่ไอโจดูจากป้ายนะมีทั้งหมดสิบแปดเมนูครับก็ไอโจสั่งมาทั้งหมดสี่เมนูของ signature ของร้านเลยช่วงนี้พร้อมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็พาความแซ่บมานำเสนอให้ทุกคนรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคอมเมนต์ใต้คลิปอยากให้โจทำเมนูอะไรเนาะเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เย้ แซ่บ